ความยากจน ไม่เคยอยู่ในกับคนที่ขยันนะครับ อ่า สวัสดีนะครับ เพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาเปิดน้ำให้ทุเรียนนะครับ ฝนไม่ตก เราก็ต้องให้น้ำนะครับ ที่สวนเกษตรไร่พระจันทร์ก็ยังใช้ สปริงเกอร์มินิอยู่นะครับ เพราะว่าเพราะว่าเรางบน้อยอยู่นะครับ อ่างบประมาณเราไม่ค่อยมีนะครับ เราก็ใช้สปริงเกอร์มินิอยู่นะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ เราใส่ใส่ต้นละสามหัวนะครับ อ่านี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้น้องกำลัง อ่า ได้รับแสงนิดๆนะครับ ช่วงเดือนกันยาไม่มีแสงแดดให้สังเคราะห์แสงเลยนะครับ อ่า ใบก็จะไม่ค่อย เขียวเข้ม อ่า นะครับ เพราะว่าไม่ได้สังเคราะห์แสงเลยนะครับ แสงไม่ค่อยมีนะครับ ฟ้าก็ปิดนะครับ เนี่ยบรรยากาศนะครับ ฟ้าปิดนะครับ อย่างนี้มาเป็นเดือนเลยนะครับ ตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับ ทางเราก็งบน้อยอยู่ก็ใช้สปริงเกอร์มินินะครับ เนี่ยดูดูนะครับว่า สปริงเกอร์มินิเราก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ อ่า ใส่สามหัวถึงว่าจะออกน้ำน้อยก็ก็ สปริงเกอร์เราหลายหัวนะครับ แรงดันก็น้อยนะครับ เพราะว่าเครื่องเราเล็กนะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ตามสภาพเงินทุนของเรานะครับ ตอนนี้ก็น้องก็บางต้นก็ใบมาชุดที่สองเลยนะครับ ถ้าได้สามชุดใบก็จะพร้อมสะสมอาหารนะครับ อ่า โดยรวมก็น้องก็มาดีอยู่นะครับ แต่ก็ ไม่ได้นะครับ เพราะแสงไม่มีนะครับ ไม่มีแสงแดดเลยช่วงเดือนนี้นะครับ ก็เลยได้พอประมาณหนึ่งนะครับ คอยดูว่าฟ้าเปิดฟ้าใสแล้ว ใบทุเรียนของเราก็จะ อยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็น้ำ ถึงว่าฝนฝนเออถึงฟ้าฟ้ามันปิดก็ ฝนไม่ตกนะครับ ตกก็ได้น้ำน้อยมากเลยครับ ที่สวนของเราก็ดินของเราก็ อ่า ถ้าไปตกแค่สองสามวันก็ ความชื้นก็หมดเร็วนะครับ ไม่อมน้ำนะครับคายน้ำได้ดีนะครับ ดินที่สวนนะครับ แต่จะเปลืองน้ำนะครับ อาจจะไม่ค่อยอุ้มน้ำนะครับ จะเป็นดิน ร่วนปนทรายนะครับ อ่า ดินที่จังหวัดบุรีรัมย์ของเราก็เป็น ตรงสวนเกษตรไร่มะจันนี้ก็ดินร่วนปนทรายนะครับ พี่น้อง ไม่อมน้ำนะครับ ระบายระระบายความชื้นได้ดี ระบายน้ำได้ดีนะครับ ก็เลยเป็นโชคดีของเรานะครับ แล้วเราก็พยายามทำให้มัน สูงนิดนึงนะครับ จากพื้นระดับเก่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สองจุดใบ ก็ สปริงเกอร์มินิสามหัวนะครับ ว่าจะใส่สี่หัวนะครับ เพราะว่าซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ยังไม่มีเวลาเดินใส่นะครับ เราจะเพิ่มอีกหัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าต้นต้นไหนที่ใหญ่ๆเราก็จะใส่สี่หัวนะครับ ถึงจะเล็กเพชรขี้หนูนะครับ <laughs> อาศัยหลายหัวนะเพื่อนๆ อ่า ตอนนี้ ใบชุดที่สองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แสงแดดไม่มีนะเพื่อนๆ ก็ จะเติมธาตุอาหารให้น้องอยู่ วันว่างก็จะเติมธาตุอาหารให้น้องนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ สังเคราะห์แสงไม่ได้ ก็ปรุงอาหารไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเติมนะครับ ช่วยเขานิดนึงนะครับ อ่าต้นนี้สวยด้วยนะครับกิ่งสวยมากนะครับตอนนี้ เยอะ อ่า เราจะลองดูว่ากิ่งน้อยกับกิ่งเยอะอันไหนจะดีนะครับ เราพยายาม ทำให้หลาย ๆ แบบนะครับ กิ่งน้อยกับกิ่งเยอะไม่รู้ว่าแบบไหนดีนะครับเพราะเรามือใหม่นะครับ อ่า แต่ต้นนี้ก็ องค์องค์รวมๆก็ เพิ่งแตกหางปลาทูขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เป็นชุด ที่สามนะครับ อ่าต้นนี้ก็ กิ่งก็สวยนะครับแขวนลูกได้แล้วนะครับ โดยประมาณนะครับ เราพยายามตัดแต่งทรงพุ่มให้โล่งนะครับ ถ้าปล่อยไว้หนาก็เวลาหารจัดการยากนะครับ เวลาพ่น ยาพ่นแมลงก็จะไม่ทั่วนะครับ เราก็เลยต้องเอาให้โล่ง ตัดแต่งกิ่งโหดเหมือนกันนะครับ อ่าใบชุดที่สองครับ คอยติดตามใบชุดที่สามก็แล้วกันนะครับ ทุเรียนบุรีรัมย์นะครับ ภาคอีสานของเราครับ สวัสดีครับ